ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ร่วมเฟรมแก๊งเพื่อน โล่งใจ สีหน้าสดใสขึ้น โม อมีนา เผยภาพเบิร์ดแฟนแตงโม ถือรูปคนรัก ร่วมเฟรมแก๊งเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราว และเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่สนใจของชาวโซเชียลอย่างมาก ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งเดือน แต่ก็ยังคงหาคำตอบของเรื่องนี้กันต่อไป หลังดาราสาวแตงโมนิดาตกเรือทำให้หลายคนได้รู้จักกับเบิร์ดเทคนิค แฟนแตงโม อีกหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างดาราสาว ทั้งในยามทุกข์และยามสุข ตลอดระยะเวลาสองปีที่คบหากันมา แม้กระทั่งวันที่เธอจากไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตเพื่อคิดถึงแตงโม จนชาวเน็ตต่างชื่นชมและยกย่องให้กับความรักที่สวยงาม บริสุทธิ์ และไม่เคยหวังผลประโยชน์ใดๆ ล่าสุด ยี่สิบเก้า มีนาคม โม อมีนา ออกมาโพสต์อินสตาแกรม โม อมีนา เผยภาพโมเมนต์สุดอบอุ่น เมื่อแก๊งเพื่อนๆอาทิ แอนนา ฮิปโป พุดเดิ้ล พร้อมด้วย เบิร์ด รวมตัวกันถ่ายภาพ group shot ในธีมเสื้อสีขาวกับกางเกงยีน เพื่อส่งความรักความคิดถึงให้แตงโม พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายชวนซึ้งว่าดูแล support กันและกันตลอดไป จากภาพ group shot ดังกล่าว จะเห็นว่าเบิร์ดถือกรอบรูปแตงโมอยู่ตรงกลาง โดยมีสีหน้าที่ดูสดใสขึ้น ทำเอาชาวโซเชียลรู้สึกอบอุ่นใจ พร้อมกับโล่งใจไปตามๆกัน เพราะก่อนหน้านี้หลายคนพากันเป็นห่วงเบิร์ดที่มีสีหน้าดูเศร้าตลอดเวลา พอได้เห็นเจ้าตัวยิ้มออกมาอีกครั้งก็สบายใจขึ้นแล้ว ทั้งนี้ในช่องคอมเมนต์ต่างก็มีคนส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย อีกทั้งยังถือโอกาสร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งถึงแตงโมนิดา เพราะถึงแม้ว่าเธอจะจากพวกเราไปแล้ว แต่สิ่งที่เธอเคยสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนจะยังคงถูกเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ